ครับสวัสดีครับผมธรรมรงค์ราชามุสิกะนะครับเป็นอุปนายกสมาคมการผังเมืองไทย และคณะกรรมการกฎบัตรไทยนะครับ วันนี้ขออนุญาตนะครับมาพูดถึงเรื่องของยุทธศาสตร์การพัฒนาเมืองและท้องถิ่น รูปแบบใหม่ หลายท่านคงจะ ทราบได้นะว่าการพัฒนาเมืองในปัจจุบันนี้เนี่ยรูปแบบใหม่การพัฒนาเมืองเป็นอย่างไร มลพิษมลภาวะที่เกิดขึ้นจากการพัฒนานะครับส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือต่างประเทศไปทั่วโลกเลยนะครับ ระบบการวางผังและการวางแผนของเมืองของโลกเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงไปมาก ความคาดหวังความสมบูรณ์ทางด้านของคุณภาพชีวิต ทางด้านเศรษฐกิจทางด้านสิ่งแวดล้อมของประชาชนได้กลายเป็นปัจจัยใหม่ ในการกำหนดแผนและกำหนดผัง ยุทธศาสตร์การพัฒนาเมือง และท้องถิ่นในรูปแบบใหม่นะครับ ท้องถิ่นเนี่ยผมว่าหลายท่านก็คงจะเข้าใจท้องถิ่น ตอนนี้ปัจจุบันนะครับท้องถิ่นก็จะมี3รูปแบบด้วยกันก็คือ องค์กรปกครองท้องถิ่นที่ประกอบไปด้วย องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล อบต.แน่นอนครับว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็จะครบทุกจังหวัดของประเทศนะครับยกเว้นกรุงเทพมหานครนะครับไม่มีอบจ.นะครับ เทศบาล ก็จะกระจายไปทั่วประเทศนะครับ มีทั้งเทศบาลนครเทศบาลเมืองเทศบาลตำบล และองค์กรที่เป็นหน่วยย่อยๆก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็นอบต.อันนี้สำคัญนะครับอบต.เนี่ยมีประมาณสัก 5,300 กว่าแห่ง รวมเบ็ดเสร็จเนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ประเทศไทยเรามีอยู่ประมาณสัก 7,000 กว่าแห่ง แน่นอนว่ายุทธศาสตร์การพัฒนาเมืองและท้องถิ่นรูปแบบใหม่หลังจากที่มีการถ่ายโอนภารกิจไปสู่ท้องถิ่นแล้วเนี่ย มันมีความสำคัญอย่างไร เขาบอกว่า change or die วันนี้ถ้าเราไม่เปลี่ยน ไปตามยุคตามกระแสนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการพัฒนาเมืองยุทธศาสตร์แนวคิดใหม่เนี่ยเป็นอย่างไร อันนี้สำคัญนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหน่วยย่อยๆเนี่ยนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมว่ามาเนี่ย จะต้องรับทราบว่าการพัฒนาเมืองรูปแบบใหม่เป็นอย่างไรที่ผ่านมานะครับผมขอเล่าคร่าวๆที่ผ่านมาว่า เมืองของเราเนี่ย เรามีพรบพระราชบัญญัติการผังเมืองที่ใช้เป็นกฎหมายจริงๆแล้วนี่เมื่อประมาณปี 2518 เป็นต้นมาและปัจจุบันมาถึงปี 2562 กฎหมายปี 2518 เนี่ยก็จะโดนยกเลิกไปด้วยพระราชบัญญัติการผังเมืองปี 2562 อันนี้เดี๋ยวรายละเอียดเข้ามาว่ากันนะครับว่าไอ้การพัฒนาเมืองท้องถิ่นรูปแบบใหม่เนี่ย เมืองที่ผ่านมาถ้าเราสังเกตเห็นดีๆสังเกตให้ดีนะครับก็จะเห็นว่าเมืองมันมีการกระจายอย่างไร้ทิศทางไม่มีขอบเขตนะครับกรุงเทพมหานครของเรานี้นะ กรุงเทพมหานครมีพื้นที่อยู่ประมาณ 2,500 กว่าตารางกิโลเมตร เท่าๆกับจังหวัดปทุมธานีแต่ตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยแยกไม่ออกแล้วว่าไอ้ตรงไหนเป็นกรุงเทพมหานครปทุมธานีตรงไหนเป็นสมุทรปราการตรงไหนเป็นนครปฐมเป็นนนทบุรีมันเป็นเนื้อเมืองเดียวกันเขาเรียกว่าเมืองกระจายออกมา อย่างไร้ทิศทางนะครับโดยเฉพาะปทุมธานีเนี่ย พื้นที่เกษตรชั้นดีนะครับไม่ว่าจะเป็นทุ่งรังสิตนะครับ ที่เป็นแหล่งอู่ข้าวอู่น้ำซึ่งเรา มีสมรรถนะมีประสิทธิภาพในการที่จะขายสินค้าทางด้านการเกษตรโดยเฉพาะข้าวให้ ส่งให้สัญญาบาวริงสมัยก่อนเรามีสัญญากันนะครับ เมื่อเมืองมีการกระจายตัวออกมาในการยุทธศาสตร์ในการพัฒนาเมืองรูปแบบไหนเอ๊ะมันใช่ไหมถ้าจะปล่อยให้เมืองมันกระจายไปแบบนี้นะครับ พื้นที่เกษตรชั้นดีโดนทำลาย พื้นที่ทรัพยากรธรรมชาติอย่างดีมันก็จะลดน้อยเหลือลงไปน้อยนะครับ โดยเฉพาะการกระจายตัวของเมืองเพราะฉะนั้นการพัฒนาเมืองรูปแบบใหม่ต้องเป็นเมืองอะไรฮะเป็นเมืองกระชับ เมืองที่โตขึ้นในแนวดิ่งมีขอบเขตจำกัดนะครับไม่ให้เข้าไปลุกรามเข้าไปในพื้นที่ที่มัน เราต้องการปกป้องและก็สงวนรักษาไว้ซึ่งเป็นแหล่งอาหารของเรานะครับ ดังนั้นการพัฒนาเมืองรูปแบบใหม่จึงจำเป็นต้องมียุทธศาสตร์การพัฒนาเมืองนะครับและท้องถิ่นก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมาศึกษาเรียนรู้นะครับ ท่านสังเกตให้ดีๆคำว่าพัฒนาเนี่ยเมื่อก่อนนะครับในบ้านเราเนี่ยไม่มี เราจะมีคำว่าพัฒนาหลังสงครามโลกครั้งที่สอง หลังจากที่มันมีฝ่ายที่เขา รบกันนะครับเกิดสงครามโลกเนี่ยนะ มันก็จะเกิดมีประเทศที่ชนะสงครามแล้วก็แพ้สงครามคำว่าพัฒนา development เป็นภาษาต่างประเทศภาษาตะวันตก การพัฒนานั้นก็คือการทำลายด้วยนะครับถ้าเราสังเกตให้ดีนะครับไม่ว่าท่านจะพัฒนาอะไรมาก็ตามนะครับ เราพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็น กล้องถ่ายรูปไม่ว่าจะเป็นไมโครโฟนนะครับ ท่านต้องไปเอา ธรรมชาติก็คืออิฐหินดินทรายขึ้นมาทำเป็นอุปกรณ์เหล่านี้นะครับเป็นเทคโนโลยี แน่นอนว่าพัฒนามาแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่มันเหลือจากการพัฒนามันจะกลายเป็นขยะ และเวลานี้ปัญหาเกิดจากการพัฒนานะมันมีเรื่องของธรรมชาติโดนทำลายธรรมชาติแวดล้อมโดนทำลายนะครับขยะเกิดขึ้นอย่างไร้ขีดจำกัด มลพิษมลภาวะที่เกิดจากการพัฒนาที่เราเอาน้ำมัน นะครับเอาพวก จากซากของฟอสซิลมาใช้เอาก๊าซธรรมชาติมาใช้แล้วสุดท้ายเป็นยังไงครับมันก็จะเกิดทำให้ โลกเราเปลี่ยนอุณหภูมิ หรือโลกร้อนมากขึ้น โดยเฉพาะค่า PM 2.5 ค่าโน่นค่านี้ตามมามากมายนะครับในนี่คือยุทธศาสตร์ในการพัฒนาเมืองท้องถิ่นรูปแบบใหม่ส่วนว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวในวิชานี้นะผม ใช้เวลาบรรยายอยู่ประมาณสัก3ชั่วโมงรายละเอียดเดี๋ยวเข้ามาว่ากันเพราะฉะนั้น การพัฒนาเมืองรูปแบบใหม่ยุทธศาสตร์เมืองต้องอยู่ดีคนต้องมีสุข และที่สำคัญที่สุดสิ่งแวดล้อมต้องยั่งยืน ด้านต่างๆนะครับจะต้องเป็น green ให้หมด ไม่ว่าจะเป็น green economy green industry green transportation green community green หมดแล้วทุกด้านนะคือคุณจะพัฒนาอะไรมาก็ตามต้องไม่ทำลายธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือ ให้ส่งผลกระทบให้น้อยสุด มันจะต้องมีค่าเป้าหมาย มีตัวชี้วัดอย่างชัดเจนนะครับ ไม่ได้แปลว่าเราจะพัฒนาอะไรก็พัฒนาเข้าไปเพื่อมาตอบสนองต่อ ความสะดวกสบายของเราเนี่ย ที่ผ่านมาเราเห็นว่าทั่วโลกเลยนะครับ มันผิดทิศทาง สังเกตจากตรงไหนครับ สังเกตดูว่าเรามีตึกที่สูงขึ้นเนี่ย เอ๊ะทำไมจิตใจของเราต่ำลง เรามีครอบครัว มีบ้านหลังใหญ่ขึ้นแต่ครอบครัวเรากลับเล็กลงพ่ออยู่ทางแม่อยู่ทางสังคมการหย่าร้างนี่สูงมากเลยนะครับ เรามีเทคโนโลยีทางด้านแพทย์หมอ เจริญก้าวหน้าแต่ทำไม โรคในสมัยใหม่ไม่ว่าจะเป็นโควิดไม่ว่าจะเป็นโรคซาร์โรคอะไรต่างๆมันเกิดขึ้นมาอย่างที่เราไม่สามารถที่ยับยั้งมันได้มันเกิดจากการพัฒนา เมื่อธรรมชาติมันขาดสมดุลนะครับมันก็จะไป สร้าง ที่มันเป็นสิ่งแปลกปลอมขึ้นมา ดังนั้นนะครับยุทธศาสตร์การพัฒนาเมืองเนี่ยผมว่าในอนาคตนะครับ ถ้าเรา ออกห่างธรรมชาติไปเท่าไหร่ ธรรมชาติสุดท้ายเขาก็จะปรับตัวให้เข้าไปสู่ธรรมชาติเดิมแล้วก็อาจจะไม่มีมนุษย์อยู่ตรงนั้นก็ได้ จะเป็นอย่างไรนะครับยุทธศาสตร์การพัฒนาเมืองและท้องถิ่นในรูปแบบใหม่นั้น เดี๋ยวในเนื้อหาสาระวิชาตรงนี้นะครับซึ่งผมจะไปบรรยายที่สถาบันปกครองท้องถิ่น และหน่วยงานอื่นๆที่เขาได้รับเชิญมานะครับ จะใช้เวลาประมาณสัก3ชั่วโมงลงดีเทลรายละเอียดต่างๆว่าเมืองในอนาคตมันจะเป็นยังไง เรามียุทธศาสตร์ยังไง ค่าเป้าหมายเราเป็นยังไง เมื่อถึงตรงนั้นแล้ว ลูกหลานเราก็จะเหลือทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้มี ใช้กันอย่าง พอเพียงนะครับนี่คือยุทธศาสตร์การพัฒนาเมือง รูปแบบใหม่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งหลายประเทศได้นำมาใช้แล้วผมเชื่อว่าทุกท่านก็คงจะ ทราบนะครับไม่ว่าจะเป็น ประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างเช่นยุโรปอเมริกาหลายๆเมืองนะครับแม้กระทั่งสิงคโปร์อย่างนี้นะครับ เขาได้นำวิธีการ ที่พัฒนาอย่างไรไม่ให้รบกวนธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หรือคงความเป็นธรรมชาติ ให้อยู่มากที่สุด เดี๋ยวรายละเอียดเรามาฟังกันต่อนะครับ สวัสดีครับ